ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Paradise Channel นะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม One Piece Bounty Rush อ่า ซึ่งตัวที่เราจะรีวิวเลยก็คือ ลุจิ cp9 นะ อ่า ร่างนี้ยังเป็นร่างของ cp9 อยู่ ยังไม่เป็นร่างของ ซี พี ศูนย์ คือ ซี พี ศูนย์ ผมก็ยังไม่มี สุ่มไปแต่ก็ยังไม่ได้ อ่า เราจะมารีวิวตัวของ ลุจิ cp9 อ่า ตัวนี้ก็เป็นตัวหลักของผมเลยนะ ผมอัพเป็นเวลร้อยแล้ว เซตเหรียญก็ผมใช้เป็นเซตเหรียญของ cp9 เลย มีคาคุ มีลุจิ แล้วก็มีไอตัว ไอตัว werewolf อะเออ ก็ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ skill คร่าวๆมันก็ skill หนึ่งน่าจะเป็นดัชนีเหล็กอะ คือมันจะพุ่งไปแล้วก็อ่าทิ่ม ทิ่มรัวๆ ใช้นิ้วจิ้มรัวๆ แล้วก็ สูงสุดสิบสามครั้ง ติดสถานะ อ่า อะไรอะ ไอไม่รู้อะ น่าจะเป็น stun นะอ่า ติดสถานะ stun ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สถานะ stun เนี่ย เอเอฟเฟกมันอยู่ที่สามวิ แล้วก็ step ที่สองคือมันจะ คือมัน step ที่สองมันจะเป็นการจิ้มครั้งสุดท้ายอ่ะ อ่า มันจะทำให้ลด speed ไอ้ลด speed สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ skill attack อยู่ที่เจ็ดสิบหกเอฟเฟก ลด speed อยู่ที่ยี่สิบวิ อ่า แล้วก็ skill นี้ cooldown อยู่ที่ยี่สิบห้าวิ skill สองจะเป็นหมัดหกราชา ก็ skill นี้เรียบง่ายฮะ ไม่มีอะไรมาก step ที่หนึ่งก็จะ attack ห้าร้อยเก้า แล้วก็ที่มันวงเล็บนี่ก็คือไม่ไม่สนเกาะอ่าเจาะเกาะอะไรประมาณนี้ แล้วก็ cooldown อยู่ที่สี่สิบสี่วินาที ส่วน trait ตัวละครก็ ผมจะขอไม่อ่านนะครับ คือผมอ่านไม่ออก นั่นแหละ ผมแปลไม่ได้ ก็ประมาณว่า อ่า มันจะ เมื่อโจมตีมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะ ติด critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดได้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็แต่จะถูก reset ตอนเราตายนะ อ่า ก็จะ อะไรประมาณนี้ ก็จะแค่นี้แหละ อ่านแค่จุดเด่นมัน ไปเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า พลังเราอยู่ที่แสนสามอ่า ก็ประมาณนี้ แต่ทีมเขาก็แสนสองได้อยู่ โอ้โห โบไฟสองตัว หนวดดำ แชง เอ้ย ไม่ใช่แชง เขาเอาเลลี่มา อืม เราเป็นสายโจมตีสีเขียวนะเราก็ ธงแรกเนี่ยเราให้คาตาคุรินี่ก่อนไปยึดเลยเพราะว่าคาตาคุริเขาเป็นสายโล่เนาะ เราก็จะไปยึดธงนู่นธงสอง สายวิ่งเรามีเป็นคาคู่แล้วอ่ะ เอาคาคู่ไม่ไปยึดเหรอเว้ย มันไปแล้ว ผมยังไม่กล้าไปบวกกับหนวดดำอ่ะ หนวดดำนี่น่าจะแรง โอ้โหเลลี่นะไม่ไปปาดนะโอ้โห สวย อ่าคาคู่เรายึดธงนู่นเขาได้เดี๋ยวเราจะเข้าไป รอรอรอจังหวะก่อนอ่าเลอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย วับมาได้ไง เฮ้ย โกงและโกงและ อันนี้โปและ บางทีเน็ตก็อาจจะแหละเอ้ย
What? What the fuck?
ยังไม่ได้ทันได้ทำอะไรเลยโห แต่ว่าหนวดดำเขาก็แรงจริงดูดิ ไปมันโหราชาไปดอกแรกอ่าโดนไป เจ็บนะนั่น อ่ะ skill เราสามารถขัดหนวดดำได้นะนี่ตายซะ โหเลลี่ฝั่งนั้นยึดเพลินเลย เดี๋ยวเลลี่ก็จะปาดเรา นี่นี่นี่อ่าอ่าแตกอ่า เจอไปดิเฮ้ยสวยสวยลูจีอ้อลูจีฝั่งเราก็ทำดีเหมือนกันนั่นนะเนี่ย อ่าเรายึดธงนี้ได้มา มัดหกราชาโป้งแตกอ่าเรียบร้อย แตกไปซะแตกไปซะ โอ้ แชงว่ะเฮ้ย อุ๊ยอุ๊ย มิกบัมมิกบัมอ่ามิกบัมก็แตกไปดีมิกบัมก็แตกไปดี คือ skill เดียวอ่ะเอ้ยซาโบซาโบ เราต้องออกมาก่อนนะไม่ไหวไม่ไหว ซาโบมันมี ไอ้มือไฟอยู่ ไปมันหกราชาโป้งอ่า โอ้ very easy อุ๊ยมันอ่าสจีมันดีเบลจะเอ้ยเดียเบลจำเหรอชื่อมันเออ อ่ะอ่าราชนีเหล็กราชนีเหล็กไปอ่าแตกโอ้โห very good โคตรแรง โคตรแรง ไปเดี๋ยวเรากันธงก่อนโอ้ซีหนึ่งสวยแชงมันจะปาดไหม อุ๊ย โอ้แชงมันปาดผิดที่เดี๋ยวมันเคาน์เตอร์เพื่อนเอามาก่อน อ่ะหมัดหกราชาแชงเกือบแตกเอาดิแชงแชงเกือบแตกอ่ะแชงแตกเอ้ยหนวดดำมา ถ้ามันดูดผมเนี่ยก็ อ๋อลืมไปว่าตอนหนวดดำมัน อุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลกตอนหนวดดำมัน ulti เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ ulti skill สองเนี่ย มันน่าจะไม่โดนขัดนะ แต่ก็ อ่าแมตช์แรกชนะไปอู้เกือบเกือบแพ้เกือบแพ้ ลิลี่ฝั่งนู้นก็ยึดเก่งเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อตอนแรกก็เป็น เอ็ม วี พี เลย เอาโอเคครับก็เข้าสู่เกมที่สองกันแล้วนะครับอืมทีมเรามีแชงค์ด้วยตานี้ มีโซโลจูโร่ด้วย ทีมฝั่งเขาก็แสนเอ็ดอืมน่าจะสบาย เอาสบายแน่แหละเขาไม่มีตัวเวลร้อย ด่านที่เราอยู่ก็เป็นหมู่เกาะชาบอนดี้นะครับ อ่าถ้าผมไม่ไหวเอ่อถ้าทีมมันไม่ไหวจริงๆผมขอใช้มาโก้มาแก้เกมนะ คือทุกคน ถ้ามันถ้ารอแต่รุจิอ่ะมันจะรอนานอ่ะ นี่แหละคือผลเสียของการเล่นตัวละครตัวเดียว มันมันเวลาตายแล้วมันจะต้องรอนานอ่ะ อุ้ยอุ้ย กระตุกนิดนึง อ่าเลลี่มาแล้วเลลี่มาแล้ว มันจะปาดเราแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรอ perfect dot หรือแบบดิจิตอลอ่าเราไม่ได้แล้วก็หมัดหกราชาไปอ่ะเลลี่นอนเลลี่นอนโอ้โหไม่เจ็บเลย ถึกเกินอ่ะ อืมเจ็บนะ ดูเลือดขึ้นมาก่อนดูเลือดขึ้นมาก่อนอ่ะลืมบอกไปว่า skill หนึ่งของลุจิมันดูดเลือดด้วยนะ โอ้โหโดฟามิงโก ยึดเพลินเกินเพื่อนโอ้ย โอ้โห ซึบอ่า perfect dodge แล้วก็หมัดหกราชาไปโอ้มันก็ perfect dodge ไม่ไหวเลย เราเราต้องดูเลือดดูเลือดขึ้นมา อืมอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้โหแตก ทำสวยมากเพื่อน โอเคเราเราก็จะขึ้นไปด้านบนกันเลย เลือดเราพออยู่เฮ้ยมีคนยึดตรงกลางมีคนยึดตรงกลาง มาเราขึ้นมาแล้ว เก็บเก็บเลือดแป๊บ ดูเหมือนว่าธงกลางเราน่าจะคุมสบายนะ เราไปยึดธงสุดท้ายกันเลยเฮ้ยโดดลงไปสิเออเฮ้อ วิเลลี่เลลี่เลลี่ อุ้ยต้อง หมัดหกราชาแล้วล่ะโอ้จังหวะนี้แตกโอ้หมัดหกราชาแตก หมัดเดียวคนแรง อ่ะโซโลโซโลไปไหนโซโลอ่ะจิ้ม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 ไปโอ้โหไม่แตก กระตุกเล็กน้อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะ อือหือหลบขึ้นมา อ่ะขึ้นมาแล้วก็หมัดหกราชาไปเฮ้ยไม่โดนเหรอ อ่ะตีได้ไหมเนี่ยอ่ะได้อ่ะแตก แตกไปดิ เฮ้ยโดฟามิงโก ไม่โดน เขาคือเขาใช้แบ็กไนท์ไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสแน็คแมน อ่ะมีตัวนี้ยิงไกลอยู่นะ เฮ้ยแรงเกิน แรงเกินไปแล้ว งั้นผมขึ้นแล้ว อือหือฝั่งนี้ก็มายึดบ้านเรา เดี๋ยวลงไปเคลียร์ก่อน อ้าวไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ฝั่งนี้เหรอ โอ้ หลงหลงหลงฝั่งจนได้ มาดิ หมัดหกราชาฮะแตกไปดีอาจจะใครเอ็นจูเหรอ ไม่ไหวเลย ไปเราไปรีบยึดดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยไม่ไหวนะเลลี่นะ อ่ะดัชนีเหล็กนะดัชนีเหล็กนะอ่ะเจ็บนะ แล้วก็หมัดหกราชาเสริมแตกไปโอ้โหคิวสุดท้ายก่อนจบเกมแล้วก็ชนะไปได้นะครับ สุดยอดเลย อืม โอเคงั้นเราไปต่อที่เกมต่อไปกันเลย โอเคฮะด่านนี้เราก็เล่นกันอยู่ที่หมู่เกาะชาบอนดี้อีกแล้วโอ้โหไม่เปลี่ยนด่านเลยไป เรามานี่ก่อนมาธงสองก่อน ชึบอ่ะแดบเข้ามาเอายึดดีโอ้สวย ฝั่งเขาขึ้นไปแล้วนะ ฝั่งเราก็ อ่าขึ้นไปแล้ว อ่ารอรอมันจะมายึดฝั่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอรอรอตัวนี้มันมีเคาน์เตอร์ด้วยเราต้องระวังด้วย ชึบอ่า มันจะเคาน์เตอร์ไหมอ่าไม่เคาน์เตอร์ก็แตกไปดีมันหกราชาโคตรแรงบอกเลยโคตรแรง วิล easy มากเออ อ่าฝั่งนั้นกำลังชุลมุนวุ่นวายฮะลิลี่ลงมา แดบมาก่อนนะฮะโอ้โห perfect dodge ว่าไงโอ้ ไม่ไม่เจ็บนะไม่เจ็บนะโอ้สวยแชง very good นายนายได้ใจเราไปเลยแชง กันกันช่วยเราหน่อยแชงโอ้นายไปตีมันทำไม อืมเอสนี่ก็ตีไกลจังเลยนะเนี่ยเนี่ยเอาไปดิเนี่ยต่อยเตะแตก เฮ้ยเราต้องไปช่วยข้างบนแล้ว มันเอ้ยมันจะไวเกินไปไปปะ โอเคนึกว่าจะจบ แต่ก็มีสิทธิ์แพ้ได้นะเนี่ยอ่ะสโมเกอร์คุงสโมเกอร์คุง คุงก็แตกไปดิโอ้โห โอ้โหสี่หมื่น คือแบบ ระดับ อืม สี่หมื่นเนี่ยก็ ถ้ายังไม่ตายนี่ก็สุดยอดเลยนะ สี่หมื่นเก้าอ่ะ เราเราห้าหมื่นอ่ะ ไปแล้วไปยึดตรงนี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพ้เอานะเนี่ยแพ้เอานะเนี่ย เฮ้ย ไม่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เดี๋ยวยึดคืนก่อนโอเคสวย เดี๋ยวเราต้องไปช่วยธงกลางก่อน อ่ามามามาโก้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาโก้แอบแรงนิดนิดมาโก้แอบแรงนิดนิดอ่าอ่าดัชนีเหล็กไปดูเลือดคืนมา สวย อ่า perfect dodge ได้ perfect dodge ได้นะมาโก้นะ แตกนะ อ่ะต่อด้วยมันหกราชาโป้งโอ้โหมาโก้ไม่แตก อะไรกันครับเนี่ย อ่าแตกไป อืมก็เอาเรื่องอยู่นะมาโก้ตัวเนี้ย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย ไม่ไหวแล้วเราต้องไปยึดแล้ว ยี่สิบวิสุดท้ายกันด้วยนะเพื่อน เพื่อน จบแล้ว อ๋อ เพื่อนช่วยกันหน่อย ไม่น่าจะทันนะ หรือเปล่าไม่น่าทัน อืมโดนอีก อ๋อตอนนี้ก็แพ้ไปฮะ อ่าก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวลุจิ cp nine ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ใครถ้าใครอยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ตัวผมในนี่ก็จะมีประมาณนี้ เนี่ย อืม ก็ไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตัวที่เล่นได้ก็มีแค่เนี้ย คือผมก็มัน ไม่ได้เติมด้วย แล้วก็เลยอัพอ่า แบบปั้นตัวละคร ยากหน่อย นะช่องผมก็ เป็นช่องหน้าใหม่นะครับ อ่า ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ กด Subscribe ให้ด้วย สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย